สวัสดีครับผมคุณบุญเฮงครับเรียกว่าเฮงเฉยๆก็ได้นะครับกับรายการโชว์มายากลครับผมผมจะโชว์มายากลกับใครครับผมก็คือผมจะโชว์มายากลกับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับผมด้วยใช้แอปนี้ครับผม Azar ครับผมก็พาเพื่อนๆครับก็มาดูมายากลได้นะครับถ้าใครชอบนะครับ ก็มาดูกับผมได้หรือ ก็เข้าแอป Azar แล้วก็อาจจะเจอผมก็ได้นะครับแต่ผมจะบอกว่านี่คือ EP แรกนะแต่ผมเสียดายครับผมต้องขอประทานโทษเพื่อนๆด้วยนะคลิปที่ผมจะโชว์ต่อไปเนี้ย มันไม่มีเสียงครับผมผมลืมอัดเสียงครับ ผมก็เสียดายมากๆเลยนะครับ ต้องขอโทษจริงๆขอโทษมากๆเลยนะครับทำให้คลิปเพื่อนๆเนี่ย ไม่มีเสียง ผมก็ไม่มีเสียงคุณก็ไม่มีเสียงผมก็เลยแบบทำยังไงดีผมก็เลยมาคิดได้ว่าใส่เสียงดนตรีให้นิดหน่อยแต่เสียดายจริงๆครับผมขอโทษจริงๆนะที่คลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับผมชอบไหมครับผมแต่เสียดายนะครับถ้ามีเสียงมันจะสนุกกว่านี้เยอะเลยนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหรือถ้าใครชอบไมค์กลหรือว่า อยากรู้กลเกลียวกลกับอะไรนะครับก็สามารถ คอมเมนต์มาได้หรือใครถ้าชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้เพิ่มนะครับผมก็ยินดีที่จะทำครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากเล่นกลเป็นนะครับผมรับสอนรับแสดงแล้วก็ มีไมค์กลขายด้วยนะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็สามารถทักมาถามได้นะครับหรือว่า เข้าไปดูในแฟนเพจของผมได้อยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมโอเคครับ ก็วันนี้เสียใจจริงๆครับที่คลิปไม่มีเสียง วันนี้สวัสดีครับ